Twitter suspend Thai Royalist account link influence campaign อ้าว มีการแบน account Twitter ของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้เขาเรียกศัพท์อะไรกลุ่มปกป้องสถาบันนะ กลุ่มปกป้องสถาบันนะครับรอยเตอร์นะครับ รอยเตอร์มาเดี๋ยวนี้ประมาณ 7 โมงเช้านี่เองนะครับ Exclusive Twitter Suspend Thai Royalist Account Link Influence Campaign ก็เนี่ยที่เขาทำ IO เนี่ย นี่ครับ Spreading post full favor of King มหาวชิราลงกรณ์ and Monarchy นี่ครับ The Reuters Review found 10 of thousand tweet that an expert say ก็มีการทวีตนะ โอ้โห นี่ครับ Twitter Account โชว์มาละ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ผมอ่านนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออ่านนะครับแป๊บหนึ่งครับแฟนรายการ ผมก็ ภาษาอังกฤษก็ พอแปลได้อ่านได้นะครับ แต่ว่าใช้เวลานิดนึง ผมสมองจะช้านิดนึง เดี๋ยวมี training document review Reuters show evidence information campaign design spread โอเค โอเค โอ้โห เรื่องนี้ดังไปทั่วโลก IO ทหารน่าจะมีจริงนะ น่าจะมีจริงนะครับแฟนรายการรอยเตอร์ยืนยันละรอยเตอร์ยืนยันนะครับ บอกว่าเนี่ยฮะ review found 10 of thousand tweet นะครับ tweet expert to appear to be an account amplify royalist message to push ก็เรียกว่า เป็นข้อความที่ pro royalist นะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะ internal army training ก็คือมีการ train นะ มีการ train เป็นเอกสารในการสอนน่ะสอนการใช้ Twitter สอนใช้ IO เนี่ยเป็นหลักฐานมาเนี่ยครับ มีแคมเปญ แล้วก็ Account เนี่ยถูก suspend นะครับดูแบน จิตอาสาสกูล จิตอาสาสกูล was suspend after Reuters source comment นี่ฮะ โอ้โห นี่ท่านก็เสียชื่อเหมือนกันนะ นี่ครับ จิตอาสา ที่มีคนตามกว่า 48,000 คนเนี่ย ถูก <coughs> แบนไว้ก่อน เอางี้ดีกว่า โอ้โห นี่เขาเขียนเลยนะ Royalist Fight Back ก็คือโต้กลับนะครับ โต้กลับ อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นแฮชแท็กภาษาไทยนะครับ แต่ว่ารอยเตอร์เนี่ยก็เอามาเป็น ให้เป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งได้อ่าน We love Mother of Thailand นะครับ We love Democracy เรารักสถาบัน Royalist Group Leader วรงค์เดชกิจวิกรมนี่ปฏิเสธที่จะให้คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการที่บัญชีเหล่านี้ ถูก แบน โอ้โห แฟนรายการครับชัดเจนนะครับชัดเจน หลักฐาน IO รอยเตอร์รายงาน อ๋อมีแฟนรายการบอกจะขุดคุยเยอะผมรายงานเฉยๆนะครับ <coughs> ผมรายงานข่าว มันเป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรู้เนาะ เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรู้และคนไทย จะต้อง ไม่ถูกล้างสมอง ท่านที่ชมรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษของผมไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ดูแล้วก็ตัดสินใจ ด้วยตัวเอง นะครับ อย่าให้มีใครมา ล้างสมอง อย่าให้มีใครมาล้างสมองนะครับ